มาแต่ใช่มาฮากิซิฮากิซิบ่เออเพื่อนกุ้งยอมผมแล้วพี่น้องเอ้ยผมใหม่ผมเศร้าขาวแล้วบัดนี้เขาเศร้าเอิรนพอแล้วบัดนี้เดินทางต่อนี่โอ้ยถือได้ด้วยไปมีเดียวกินแล้วบวานดิเอากราบทักทายสบายดีเอฟซีเบิร์ดสุขสุขทุกคนพี่น้องเอ้ย แล้วก็ยินดีตอนับเขาสู่สองบ่้อเฮียงคนหากินนะมือนี้บ่้อเฮียงกับทีมงานสิขึ้นป่าทุกคนสิไปป่านะมีพานท่องแท้แล้วก็แม่ทับกุ้งแล้วก็พานโกแล้วก็ในพัดไม้เฮาเพิ่นมาไม้ทุกคนเลยสิไปป่าน้ำล้วก็ทีมงานเท่าไปเหมือนนี้กับเบย์จากครบปไม้พันม่องกับไป,ปไปทุกคนเลยพันม่องนี่เพิ่นค้าเกี่ยวเขาที่จริงบื้องเฮียงกับเกี่ยวคือกันแต่ว่า ฝนตกห่อมแล้วก็ยุดก่อนมาหนีิฝนตกทุกคนเลยยุดก่อนแล้วพอดีว่างๆแล้วก็สิขืนป่าก่อนน้พันใหญ่หนิฝนไปก่อนอลไรทุกคนเลยฝนไปตั้งแต่ผู้ั้งแตะมือก่อนมือนึ่งช่องมืออะไรฝนไปถาอยู่ป่าเผื่อแหละแต่ว่าก็จักสิเป็นใจได้ทุกคนเลยพอดีทีมงานเท่านี่ก็บขืนไปทีหลังมาแต่หาบน้ำมันย่างบอเมื่อยบ่เมื่อยไปแล้วถุงอยากว่ะเฮ้ยเอ้า กำลังลงมาเหรอวะจนมาแต่หามันยางเลยทุกคนเลยเฮาขึ้นป่านี่ขึ้นย่ำแหลงทุกคนเลยถ้าว่าเฮาขึ้นย่ำแหลงนี่หรือว่าทุกๆเทื่อที่อาได้เดินทางเข้าป่าตอนแหลงนี่มาเชียนเสาบ้านเพิ่นลงมาแต่ป่าได้ทุกคนเพราะว่าในช่วงแหลงนี่เป็นขากลับย่ำมือเ้านี่เพิ่นไปแต่เ้าทุกคนเลยผู้ลงคนก็ไปหาอยู่หากินผู้ลงคนก็แล้วก็ผู้ลงคนก็ ไปหาตักน้ำมันย่างเลยทุกคนเลยทีมงานเลยคืนก้อนบทาพอดีเอ้ยสบายดีนายพันทั้งหลายสบายดีสบายดีสบายดีพ่นทั้งแท้สบายดีเมื่อถูกปู่ทุกคนเนาะฉันละพันโกลสบายดีนะพันสบายดีสดีเอาพันกุ้งเอ๋อสบายดีเอ้าคือเก่ากำลังกำลังกางเขาโอ้ยขัก่อนก่อนทุกคนเมื่อยยันเอาข้าวกล้วยผืนใช่หรอ

คอยชโลขเกินหย่จกินไตอนชโล่ดิหังสือมากอันนึงบุคคลกันเหนยาน่เอาโอ้ของเย็นเยเดี๋ยเบิ้งเออคืนเมื่อไม่กินของเย็นเนแหงเสยอแหดก็เก่ไปจ้ะเขาเห็ดเองปบ่าดูจะอะไรเป่าเเนาะนปุ้งปุ้งก้ง้งนก็หายไปตรงนั้นน้าเขียว สีมุ้งเหรอทุกคนเลยตัวห่อนที่พักข้าวนี t uh> <t uh <m <m ่คำแน่นอนนายชูมันถุงหนึ่งซองถุมหนึ่งมันแก้วกับมีดได้ล่ะมันแก้วมันม่วงนี่นี่นี่ทุกคนเลยบ่าวตีกับบได้มาบ่าวตีก็ได้ Cá kêu khẩu bao tí cơ đà Má tê xây Má kì xì bỏ ừ. ờ. Kì xì lô trái khoan đê nì 35 35 Bài bài Nếu lai tửm nó Nói <laughs> <laughs> แบบนี้แหละทุกคนเลยชีวิตของคนบ้านป่านะทุกสิ่งทุกอย่างในป่านี้ล้วนแล้วแต่มีมูลคา่ามีราคาเบเป็นเงินเป็นค้ำทุกคนเลยทุกๆคนหรือว่าหลายๆครขอบคร้อันนี้เขาป่านี่กับเขาไปหาอยู่หาก,กินแน่แล้วก็ปหาแนวมาขายได้บกว่าสจะเป็นกิซี่น้ำมันย่างหรือว่าพักต่อขอกตาเรื่องพักหยาอย่างต่างๆอยู่ในป่านี้ป็นหาไดลงม,มาแล้วก็เอามาขายทุกคนเอาเงินบปงนคนมมมีหน้าเหตุกะ เอาเงินที่ได้จากการขายคลองป่านี่เอาไปซื้อเขาบ้านนี้ทุกคนเลย่สังเกตเหตเ็นแล้วบ้านนี้ขึ้นมาหอดใกล้เติบคอยจังคอยจังสังเกตเห็นอย่างหนึ่งบพานกุ้งย้อมผมแล้วพี่นอมม้องเอ้ยผมใหม่โอ้ยอร้ายก็เริ่มเปีย <c oughs> กํลังเห็นโอ้ยขึ้นมาจะชีวิตผู้มาต้อกันแต่พราะเด็กเนินนุ่มๆขึ้นกว่าเก่าเนาะ ใครขึ้นกู้เก่าครับวะวันนี้เขาจีบเอินพอแล้วไปตลาดเนาะผมผมเศร้าขาวแล้วบันนี้เขาเศร้าเอินพอแล้ววันรอขึ้นกู้เก่าได้บัดน้แค่นี้แค่นี้่กูผมขาวเออรอขึ้นกู้เก่าบัดนี้ผมสีดำแล้วมันจะไปตลาดเขาเอินพอเนาะเขาทักพอตลอดเออทนแห้งก็ดันบาไว้เนาะก่อนจะเปลี่ยนเนี่ยจะง่อยหนึ่งเนาะหอวยเขาขี่รอวันนี้ไปยั่งไปนี่นี่แห้งนักเนี่ยโอ้ยนี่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 เออ ขึ้นข enfin ึ้นเบิ้งพันอู้หล่อเขาโยนน้ำมันย่างมาอะไรนี่ทุกคนเลยเขาเอาน้ำมันย่างมาแล้วก็เจ้าเอาใส่หล่อมานีนนี่มาหอดรังพูแล้วก็เจ้าจอดป้าอย่นี้ก็เจ้าหาบลงมาอนนี้ทุกคนเลยน้ำมันย่างหาบลงไปเป็นตุกเป็นตุกเป็นตุกมาหอดรังพู้อะไรแบบทุกคนเลยไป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 มาทุนชีโต๊ะแหละมาปลารอบนี้นี่พันท้องใส่บ็อกเซอร์มา กเสร์ไล่ดอกไม้ได้รอบรที่แล้วฮันเอซีว่านงามงามส่งผ่านท่องสัตว์สีไล่ตากระโหลกสัตว์เจ้า,า,จาก็ว่าส่งเมี่ยมาใส่ไปจักยานว่าอ่า,บ,าบอกกันก็เมี่ยงว่ามืออื่นคอยสีไปปลาด้วยเฮ้ยสัตว์ตื่นมาแต่เสาสีกิูขกิตแล้วุบใส่เลยมาเลย เดี๋ยวเห็นทันแม่ทับใส่เรื่อยๆก็เลยใส่น้ำเพลินตัวเป็นยังตี่สแสดงว่าแม่ทับกุ้งผ้าใส่เออแม่ทับกุ้งผ้าใส่ <c oughs> เอาห <c oughs> นุกันนีเนี่บริยานคนได้นุกคำเลยทุกคนเลย ืออหดวุ้ยแหละตายตาไปแล้วทุกคนแห้งคำอะไแห้งอันนั้นบ่เนี่นี่เอาลายบ่เอาสำงานหนึ่งช่องงาน,นีเนาะ,ะสำพอเด็ดตบตบนี่ก็พอ่อละมัง้งเนาะอ้าวพันแล้วหอหวมหุยหลย ทิจิงอ่ะอนน้ี้ทิจิงห่างมั่นนะแห้งหอมไร<อ>ห่างมันหอมคล้ายๆคือหาอ่างอันอันนั้นก๊กไมอ้อบเชยเห็นดีมันหอมอันนี้เน,น,น,นาะเป็นต้มน้ำกินทุกคนเลยอยู่ป่าตรงเลยต้นมน้ำกินไปอึป๊บกำลังมาหอดเครื่องทางทุกคนเลยข้าก้อนแล้วกันจี้มงานเ่าผักพน จกเอาหัวไฟเอาไฟโคมไฟยังมาไต่เดินทางต่อไต่ตาไปเลยบันเนี่ยไม่ล้มหัวโคมบ่บ่เลยวะไปลงมอ่ใต้เลยได้ทำซับตาเลยได้ที่หัวโครมในกระเป๋านี่บุ๊มมี่ยังบีดได้กับดักทุกคนเลยโอ้ เต็มกระเป๋ากับดักนี่ยหาอันทุกคนเลยบาเฮียงสั่งมาเพิ่มอีกนะไปปลารอบนี้นี่เอาเอาจัดนักจัดเต็มเลยทุกคนนี่เอากับดักไปใส่หาอันแล้วไปใส่เพิ่มเพราะว่ากับดักที่เรือเ้าใส่ว่างไว้น่ะมันยังบาทัวทุกคนเลยเอาเลือกตีเลยกันกกระชังอีกอ่ะยัง ไปเดินทางต่อยังอีกบ่ใกล้กะหอนที่พักข้าวทุกคนเลยโอ้ยหอนเที่ยงหอนทุกคนเลย โอ้ยผมมีผอยู่เถียงผมมีคนผมมีคนโอ้ยผ่านใหญ่พันขึ้นมาก่อนนะชงใช้พ่นใหญ่ไปอยู่น้ำทีมงานผ่านป่าทุกคนเลยเพราะว่าส่วนที่ผ่านใหญ่ขึ้นมากผ่านป่าพ่น็ข้นมากแล้วทีมงานพนเขินกันปุ๊พ่นชงใช้พ่นใหญ่ลงไปอันนั้นไซเบดอยู่หัวใหญ่อยูโอ้ยพอดีถุ่มหนึ่งพอดีเลยทุกคนหอด ก็ทือว่าไวเติ ng, บย่างบม่ได้คอยพักเพราะปัญหาพักในตอนขึ้นมาครับอ่านอยู่ในะล้างฟุ่นแหละกับบุพเอพันใหญ่เราขึ้นมาเพิ่งปัญหาสันพอง่องทำช,ช่องวันเลยชองนวะันล่ะเออช่องวันเลยเนี่ยยังละกินมือนี้ฮะโอ้ยไปจกากไรยังอันนั้นทันอันนั้นเข้ากัาาาาาาบทันชุกบ่ วาสิมาขอเนี่ก uh> ินน้ำได้นี่มันยากาข้าสิไปตึกป่ากำลังเข้ากปานในชุกโอ้วาสิเปตึกป่าเอ้าหจาวาเปช้อก่อนเียวกาแฟหายอือเด้นสลิงมันเมบ พอแล้วบันย์ใขวกาเบิดเขึ้นร้ายเลยซื้ออันนี้อันที่ออกก็บ่ไดคนคนจีนได้แต่มันคุ้มคาอยู่บ่เลยคุ้มูีดอกถ้า่ะถือกะถึอตัวหนึ่งก็คุ้มเลยแต่บะถือปล่อยโล่นะเพราะทํานได้บ่กแกนั่นประมาณสี่แปดชิพนี่เลยพวกมันอา่ะพันจตบไรยังบ่จังหวะดูบ่นือว่าเห็นเขาาวใดขาอย่ง เราได้ไปหยอบเขานะคิดว่าเขาชิมาน่ยังไงหัวไหนจะได้คักงหาอันเอามาหหาลังเลหาลังไม่ว่าจะกนี้นะอีเดงไงเลยถือ่าข้หืวอันเลยอาทำนก็ยังขาดกาแฟก็บวันตีนเด้อนี่นี่เออามามา bố mì nèo kinh à, xài sốt nè, đấy để bàn đi, tất cả mọi người đấy, ăn mũng, hết hệt nhang, hết trống, là cái gì sơn, ăn bà đấy bàn đi, ừ. <laughs> hả, thấy không? Mắt bố mì được hé, sơn bung ngay đấy, sơn bung ngay đấy, ồ, bay siêu lái, bay siêu lái, bay siêu lái, ồ, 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 มันจะเขาะ่าไปเลยมันจะได้พ้อยู่ไปเลยหมุเาอันนี้มันโ <c oughs> อ้กสอลเลยนก็ใหญ่กลายเซ็นเนได้ปหน Oh. Trần là phải ừ. nằm được tắm nữa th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 ắm nữa tâm nữa tâm tâm thắm nữa thắm nữa thắm ôi thắm nữa Ôi Ôi, bơm bắn nặng hô thương kỳ đây thương kỳ đâu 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 thương nhiêuขนาด mà mũng đấy này thà là phayeng mĩ mĩ lục hè nọ, mĩ lục thuong năn nặc nè. mĩ đủ phò, ừ, ui ừ. thử sới thử con oh. này, đấy, ôi, từ này nưng đấy đi bạn nưng. cõi kín đê nọ, cõi xem mu đèn. ui, mĩ phayeng đi đi, ôi, khác đấy. Ôi <laughs> cũng nhám lẹ hen khác tai cũng như này theo này hẳn đen cho khung như theo theo là là nặng men mi từng tay cũng ừ. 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 bát nừng này tôi có đây <laughs> mụng ở mụng sòn coi treo đi đi bác ừ. mà còn ừ. sốt khả năng cái siêu này tôi có đây hả gì sòn bưng gì chắc bát nừng Xong bát ừ. phù อ้าวมาเบิ่งบาทที่ซองแบบนี้ทุกคนมาเก็บพันกุ้งเจ้าว่าสิบดได้อีกคือเกาบ่หน่เบิ่งอันนี้คือบาทที่ซองเลยทุกคนบาทที่ซองหนิงามๆลุ้ยแห้งงามกว่าเกาบ่พูนแห้งถือเลยนี่บาทที่ซองได้ดินักหนาเนี่ครับยูโอ้ยเบิงนี่พันทองเอ้ยเจ้าหยิบกระหาเห็ดบดนี่ไงแนี่กินอยู่กับเถียงนี่ มาจะได้ยังจะเบื้องโอ้โหมาดดอกเลยโอ้มาเด้อได้กบไว้สิบุมีเนียกินกับมีคือเขาบ้านเอ้าผูนน้องเบิ้องจะว่าสิบุมีเนียกินโอ้ยวันดีสิเปิญเอาพอยไงมากินเขาน้ำบาดนี้ทุกคนเลยเราก็บบมีเนียกินคือกันนี่ ยังกินอยู่กับเทียงนี่้ันนี้ทุกค,คนเลยเบิง้งจากหน่อยจากาไรสักใดทีมงานเฮานี่กินบบโบเบิดแน่นอนทีมงานเฮานี่เครื่องหมอนหน่อยเลยทุกคนเลยปลาซิวมื้อนี้เขาเช็ดสองเมนูสามสามต้องกินโปมน้ำเด้อมะนาว่นกับร่งเห็ดอยู่นี่ปลาซิวนี่เขาสีอุก,กินเลยเครื่องหนึ่งกับซีก้อยกินเครื่องหนึ่งทุกคนเลยเห็ดก้อยกินก้อยปลาซิว มีโน้ที่สามทุกคนเลยปนจิปโอมจิปโอมกคจักไปจับมาแต่ย่ามใดจิปโอมก็ได้ว่ายแถ่เป็นงดที่นี่เนาะเป็นงวสียรายก็เสียรายพักเท่ากันเก็บมาแต่เที่ยงคอใหญ่ไรทุกคนนี่พักกันนะนี่ วันสิปเปิลเรามากินเขาน้าแต่ว่าเราไปก่อนเราหนีก่อนแหะทุกคนเ,เราว่าเราสิปไปตึกแฮเราก็ว่าสิไป,ปหากินคือกันแหละก็เลยโบเห็นเราบได้บได้เอิดเราสั่มทุกคนฟุกดาบอ่ะฮะวยโอ้ยอูปะซีอูบ้านี่ป้าตุ๋นเลยกินเบิร์ดบอลแหละบ้านี่อืมบ้านี่ทุกคนนะเมนูทีซองบ้าน,นี่ทุกคนเลยเดียวเห็นอยู่อันนึงเอาแบ่งเคิงเคิงหนึ่งนี่อูเคริงนี่นี่ เฮาสีก e, ่อยได้ป่ะหนี่ก่อยดิบก่อยแบบสดๆนี่ทุกคนมักนาวนี่เกลือคนที่โปรนี่ทุกคนนะเนี่จะแตะดพื่อกันเลยนี่เกลือนี่ที่จริงใส่แล้วเลยด้อเกลือใส่เกลือแล้วใส่ชมบ่ะนี่กั้เกลือให้มันอ่ะ กินเนาะอาอยุเนากกินเนาะกินกินเนาะกูยังสบายครับก,กูรับแล้วเอาซีเิ็ดเผ็ดเนาะก้อยป้านี่ต้องใส่ซีเป็ดเผ็ดได้นี่อา้าวข้าขวคั่วกใส่เหล่านี่ก็ใส่โบเต็มกันยังไม่หายเจ้าหากินเลยทุกคนรับแล้วคนกินนะ,นะ,นะ มามามาเหมือนพิเศษหลายๆอย่างโอ้ผักกอกไม่นม่ไปทำรูกมล่ะเจี๊ยบขึ้นไปเสร็จประเดี๋ยวน้อยนึงเจี๊ยบก๊จบผเสียบเสบนี่โค้งเราจะแส่ปลาโอ้ตะคองันเยเปียเขียวมืเียว แิ่มเบื้งก่อนก่อยไปซ hmm. ิ่อุทุคนเลยโอ้แย่บเอาบานรียาบ้อยบานี้ป๊อดบานิเมนบดแนวกินมาคำมีแนวกินแนวอยู่คือเกามาบานีูซิ่ Ủa, ừ, phản thọ nghe nhắc phản thọ ăn nằm ngoại đấy con gì gọi nó mới tông nằm ngoại không con đấy ôi à vâng sạc cay sạc cay Ăn rồi đó có vừa ăn đấy à mà đỡ vừa này thì con đấy Ăn khó lên năm căn anh ăn u pasiu là cả còi pasiu là cả mẹ là năm đấy ป่นจิปอมสามเมนูยังลโลกยังมีหูมีในกินปลาสิบมมีแนีกินละตหว่อยู่ในมือกอดปลาสิวสนื้อบานห้องเอาเด้อเาแตามาแล่กัชุกนูซะเด้อมีหูตัวมีตีกนี่เลืออย่าลบน้อยู่ใช่ถูกแชบทุกคนแชบอได้เนาะเยอะเลย อ๋อง่ายไปง่าไปกะตังโกงอ้ไปเชี่อวหน่อยง่ายเลยน้ำอ้อยน้ำอ้อยหน้าน้ำอ้อยหน้าเหม่านี่ยทั้งน้ำอ้อยทั้งน้ำตาลได้โมนี่ได้น้ำตาลกับน้ำมาได้มารอบนี้เป็นครั้งประวัติศาสตร์ได้นี่หนี่ทีมงานได้อันนี้ถืออันนี้น้ำอ้อยหน้ามากินน้ำนี่ยได้เหมือนเหมาเลยโอ้ไปเชี่ยวทุกคนเลยจิ๋งก้อยไปเชี่ยวขานเหี้ยนี่เจ้าไหนง่าย นอนไหวอืมกินรถบ่บ่เอานอนไหวนอนนอนอืมนอนแาบอันมันดินอนดิหลับนะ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 ขึ้นกอนขึ้นนอนเริ่มมั่นแล้วมันแล้วนกกระพูอีู่เลยกระพูไข่มั่นอกู่แบบยั่งต้นหนากระปิแสงหนึ่งมอหนึ่งหนึ่งกกรูสองคนกินบมดกระพูบ่ะกระพูหินสองคนกิน กินกะแซงะไแกกินแกกินกองเป็นย่างมากพุทธคูหนึ่งคูดังกินทิพย์บ่มาแล้วอบอบโอ้โหอบดจมันหนึงพุทธเต็กระปุเนี่ยมันกระปลายนอนมาคนาเนี่นี่เอาพักอันน้ช้าน่งแชหอมมันมันตัดข้าวได้มีฟักนด่วงเนาะ คิดว่าสิบโมงมีอะไกินมีดอกแค่เอามานำไอใหญ่เลยแหละอันมับานๆเนาะต้องต้องกินจังสีได้นะพระอันเขาเขาเขากินจังสีได้นี่แนี่รอบมึอแม่บะเสือนี่นี่จังสีได้นี่ทุกคนเลยจังสดอกมั้งหยัดอัวว่โอ้ยัดอัวนี่เขาเขาเอาดอกแค่อะไรเห็ดยัดอัวเห็ดอะไรนะโอ้กบอ่ะยังไงอัวกบนะ โอ้ยทุกคนเลยบ่านนี้ี่าป่านนี้ยากขับปบานนี้มันมันมันเต็มสี่ได้บ่านนี้ทุกคนเลยนี่เอาเต็มเต็มกระเบาอันนี้ดอกแค่นี้เลยอือรู้บ้วยในพานความบอกเต็มปากเต็มคบเนาะครับ นาโดดเหเขาเ้ะใพมิดพุมิดหน่อโดดนะครับมาม่แม่งแดงแมพุมิดนะบ้าแคเมืงปนจิโอมมานี่ยปนจิปโอมทุกคนเลยอ่ะมาหน่อยฟังเสียงมันห่อออีอีแทเสียงไม่ใช่จิโอมบัดเออแต่ว่าอยากจิปโอมหน่อยือเสียมออกแต่ซับเอาจกจกเอาเมื่อนี้สมุกินก่อนเนวะ mình đấy là hành mây bơ bớt ừ. Ừ. bớt đấy, tuần ừ. Kim cho coi Món xẹp chăn này ừ. đó Đấy mấy ơi Của trụ không ạ Khang Của trụ không ạ mấy buộc À, ừ. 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 à đài đúng rồi ừ. à. à. Có nhai gì Hả? Nó bị mau Nó cứ, kinh thức ăn gì đọc Có vẻ nó có hạ cứ ăn ไม่ใหญ่อ่ะแม่ฟานกุ้ไม่ครับเนาะกุ้งมักซอยจุฮะมันสร้อยจุตัวนี้เบิ้ยตัวเบิ่งเสือเบาเหี่ยงทุกคนเลยงัว้ย่ำเลยทุกคนเลยผู้ตากไวนี่มุนปึ้ดเลยมันเห็ดเสือมุนเสือมังเลยเด่นนี่เสือมาอันสัมมุนคักมุนแน่ตากไวยแล้วงัว้อยมันหย่ำแบบนี้ทุกคน บดเลยเท้งส่งอีกนี่มันเห็ดโวสชีว่าว่ามันเห็ดนี่มันขักแบบนี่เนากินข้าวแล้วก็แยกย้ายบแบบนี้ทุกคนเลยอ่ารอใจตาบบบนี้แยกทีมกันไปพวามท่องแที่นี่เพิ่นเมาส์สามเพิ่นไปกับพันโกพันกุ้ง ส่วนบริเยงกะไปกับ่ายสมปิดไปเลาะไต่ตาบบนี้ทุกคนเลย ตอนนี้เวลาสีมุงเฉาแล้วทุกคนเลยไปเลาะไตตาหนิกะกลับมาขืนกลับมาเที่ยงขืนทุกคนเลยบุพเพยังนะทีมพันธุ์ทองเทกอะเพิ่งขึ้นสิบปีม้าดอกเพราะว่าเพิ่งว่าสิบปนอนหนาทุกคนแต่ว่าบางอย่างนี่กลับมามันบ่พออีพยังอีกอย่างกับเดือนมันแจ้งแน่ทุกคนเลยก็เลยกลับมาเลาะนี่ก็ใกล้เติมมาแล้วทุกคนพอดีอ่ามันมีเหตุการณ์ยังเท่ากับบริ ถ่ายยังให้ทุกคนได้เบิ่งนะมีแต่ว่ามืออื่นเพื่หละยังค่อยว่ากันใหม่เลยทุกคนเลยมือแข็งก็สะขอตัวนอนผ่อนก่อนมือหนีมือมากัยังไม่ทันได้ยังดอกมือนาเพื่หละยังคอยติดตามทบส่งกันใหม่ทุกคน